วิธีทำความสะอาดอ่างล้างหน้าล้างจานก๊อกน้ำสะอาดเหมือนใหม่นะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ ตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมต้องเตรียม ก็เตรียมเข้าไปเลยนะคะ ยาสีฟันโกลเกต หรือก็ยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เตรียมเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นมะนาวครึ่งลูกนะคะ เอาไปปิดบีบน้ำลงมาให้หมดเลยค่ะ สูตรนี้รับรองว่าใช้ครั้งเดียวนะคะ คุณก็เห็นว่าก๊อกน้ำของคุณ แล้วก็อ่างล้างหน้าล้างจานของคุณนะคะ เหมือนใหม่เลยค่ะ บีบลงไปให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตีให้สองส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดอ่างล้างหน้าล้างจานแล้วก็ก๊อกน้ำ มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่างล้างหน้าล้าง อ่างล้างจาน ของเรานะคะสกปรกมาก เพราะว่าเป็นอาทิตย์หนึ่ง ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ มันมีคราบมัน แล้วก็คราบอาหารติดมาเยอะแยะเลย ตอนนี้นะคะ เราเอาไปทำความสะอาดเลย ทำความสะอาดตรงไหนตรงนั้นก็สะอาดเงางามมากๆเลยค่ะ แล้วก็เช็ดถูทุกมุมทุกซอก ทุกคราบที่มันติดอยู่นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้ว เราก็ เห็นว่า คราบมันคราบอาหาร ออกมาแล้วก็อ่างล้างจานของเรานะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองสูตรนี้ เพราะว่าสูตรนี้นะคะทำความสะอาดอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานก๊อกน้ำสะอาด ไม่ว่าจะคราบอะไรนะคะ มันจะออกด้วยสูตรนี้นะคะ แล้วก็ ทำให้ก๊อกล้างหน้าล้าง จานของเรานะคะ สะอาด ดูสะอาด เงางามมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่ลองสูตรนี้นะคะ ก็ลองสูตรนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND นะคะ ตอนนี้เราก็ล้างด้วยน้ำนะคะ ให้ทุกคนดูว่าหลังจากที่เรา เช็ดด้วยน้ำมหัศจรรย์นี้นะคะ อ่างล้างจานของเรามันสะอาดแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทุกคราบ มือไม่ว่าจะคราบมันหรือก็คราบอาหาร ติดนานๆนะคะ มันจะออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้อ่างล้างจานของเราสว่างเหมือนใหม่เลยค่ะ สูตรนี้ดีมากใช่ไหมคะ อย่าลืมกด ไลค์แล้วก็กดหัวใจให้กำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ